สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกห้านะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ก่อนจะไปชมของวันที่หนึ่งนะคะ เรามาดูผลของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ วันที่สิบหกเดือนพฤษภาคมนะคะ ผลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง สอง และ ศูนย์ หก นะคะ แอดให้เข้า ศูนย์ หก ชุดกันนะคะ ตรงๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับ ศูนย์ หก ไปเป็นแนวทางนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปใน สอง คลิปนะคะ เพื่อนๆ ลงให้สองคลิปเนาะ โค้งสุดท้ายก็เข้า ศูนย์ หก นะคะ เข้า ศูนย์ หก ตรงๆค่ะ เข้าล่างนะคะ มาตามกันต่อนะคะว่าวันที่หนึ่งนี้แอดจะให้ตัวไหนนะคะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกห้านะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ชุดเน้นก็จะเน้นให้สามชุดนะคะ ระวังนะคะ หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะ มีหก คู่ไหนที่มีหกให้ติดหัวเป็นเก้า คู่ไหนมีเก้าให้กลับหัวเป็นหกด้วยเด้อ สำหรับเอาชุดเด่นชุดกันชุดรองก่อนเนาะเพื่อน แอดก็พูดผิดพูดถูกค่ะรีบนะคะ เวลาทำคลิปนะคะ น้องนิปุณยังไม่ตื่นนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงนะคะ หกโมงเช้า เอ่อ ชุดกันนะคะ แอดก็จะให้ที่สามหกนะคะ เอาชุดรองก่อนเนาะ ชุดกันชุดรองเหมือนกันนะคะเพื่อน สามห้านะคะ เก้าหก สี่เจ็ด หกแปด และเก้าเจ็ดนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ และสามตัวนะคะ แอดจะวางสามตัวให้ สองชุดนะคะ สองชุด สองตัวนี้ เอ้ย สามตัวนะคะ ก็จะมี สาม แปด ห้า คู่ไหนที่แอดยังไม่ตัดให้ก็ตัดเล่นสองตัวได้นะคะ สี่ หก เก้า ขอเพิ่มอีกชุดนะคะ เลขฝันค่ะ แอดฝันได้นะคะ สาม เก้า เจ็ด นะคะ ตัดเล่นนะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นวันนี้นะคะ ชุดเน้นก็จะให้สามชุดนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ค่ะ ห้าเก้า และ สามเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ คู่นี้แอดยังไม่ได้ตัดให้นะคะ คู่นี้เนาะ คู่นี้ถ้าใครชื่นชอบตัดเอานะคะเพื่อนๆแปดห้านะคะ แปดห้านี้แอดไม่ได้ตัดให้เนาะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ตัดเอาเด้อ สี่หกนี้ก็ตัดเอาเด้อ สี่หกเนาะ ถ้าแอดตัดให้มันจะเยอะเกินนะคะเพื่อนๆ ก็มีแค่นี้นะคะที่แอด ให้ในวันนี้เนาะ ลงให้แค่คลิปเดียวนะคะเพื่อนๆ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พยายาม จะนำตัวเลขมาให้ได้เร็วๆนะคะเพื่อนแต่ว่า คำนวณแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาลงให้นะคะ แต่ก็ส่งให้ในไลน์แล้วเนาะ เพื่อนๆในไลน์ก็ได้กันทุกคนแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ และขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ